นิยายเสียงพิศวาสรักซาตาน ตอนที่ 4 มาแล้วค่ะ เชิญรับชมรับฟังค่ะ เมื่อพีระผู้เป็นลูกชาย อยากรู้ความเป็นมาเป็นไปของวาวาด ผู้เป็นมารดามองลูกชาย ทำไมสนใจที่จะอยากรู้ด้วย มันสำคัญนักหรือ สำคัญสิครับแม่ คนเราจะแต่งงานกัน สิ่งสำคัญต้องมีความรักไม่ใช่หรือครับ แล้วก็ต้องรู้บ้าง ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าความเป็นมาเป็นไปเขาเป็นยังไง ไม่อย่างนั้นแล้วหากแต่งงานกันไป บางสิ่งเหล่านั้นอาจจะกลับมาเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจจนบ้านแตกก็เป็นได้ครับ งั้นบอกแม่มาก่อนว่าลูกคิดยังไงกับวาวาด ใช่ แม่เข้าใจในสิ่งที่ลูกพูด ถ้ามันไม่มีความรัก ถึงแม้แต่ความชอบ ความพอใจต่อกันบ้าง แต่งกันไปก็คงไม่มีความสุข โดยเฉพาะหนูวาวาดอาจจะทุกข์ใจ มันก็เท่ากับว่าแม่เอาเขาไปฝังทั้งเป็น หากต้องทนอยู่กับคนที่ไม่ได้รัก แม่พูดยังกับว่ายังไงวาวาดก็ต้องยอมแต่งงานกับผม เพียงแม่แค่เอ่ยปาก มารดามองแล้วนิ่งไปอึดใจก่อนจะพยักหน้า แม่มั่นใจแบบนั้น แล้วอะไรล่ะครับแม่ที่ทำให้แม่มั่นใจได้ขนาดนี้ แกยังไม่ตอบแม่ ตอบแม่มาก่อน แล้วแม่จะตอบคำถามแก วาวาดอาจจะเป็นคนดีพร้อมอย่างที่แม่พูด ผมเองก็ยังมองไม่เห็นความบกพร่องของเธอ ผมยอมรับว่าต้องตาต้องใจตั้งแต่ที่เจอเธอครั้งแรก ใช่ ผมชอบเธอครับ คุณกันสุภัคยิ้มดีใจเต็มที่ อย่างนี้แม่ก็สบายใจ แม่คงตายตาหลับแล้วล่ะ หากแกยอมแต่งงานกับหนูวาวาด ผมยังไม่ได้บอกว่าจะแต่งนะครับแม่ จนกว่าแม่จะตอบคำถามของผมก่อน มารดาค้อนให้อีก ดูแม่จะเลี่ยงคำถามนี้ ผู้เป็นมารดาถอนหายใจ ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งอย่างชั่งใจ ว่าจะพูดดีไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะเสียหายอะไร ในเมื่อไม่ใช่เรื่องเสื่อมเสีย หรือว่าเรื่องน่าอายอะไร มีแต่จะทำให้พีระ มองเห็นความกตัญญูของวาวาด แม่ไปเจอเธอด้วยความบังเอิญ มารดาเล่าและสีหน้าดูเศร้าใจ แม่ไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล ที่กรุงเทพ เขาเป็นนายแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐบาลแห่งหนึ่ง มารดาเอ่ยชื่อโรงพยาบาล เพื่อนแม่เอ่ยถึงคนไข้คนหนึ่ง ที่อยู่ในความดูแลของเขา ซึ่งถ้าจะให้ใช้คำพูด ที่ว่าจำใจก็ไม่ผิดนัก เพื่อนแม่บอกว่าเธอนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนี้นานกว่า6 เดือนแล้ว แต่ด้วยอาการป่วยที่ทางแพทย์ก็ไม่แน่ใจว่า เธอป่วยด้วยสาเหตุอะไร สีหน้าของแม่มีแววเศร้า เธอถูกพ่อแม่และญาติพี่น้องของเธอปล่อยทิ้ง พวกเขาไม่สามารถที่จะมีค่าใช้จ่ายในการรักษาให้เธออีกต่อไป ไม่มีใครมาเยี่ยม พ่อแม่พี่น้องหายหน้าไปหมดเลย เพื่อนแม่บอกว่า เธอมีทางรักษาหายได้ แต่ต้องมีเงิน และเพื่อนแม่ก็บอกกับแม่ว่า ถ้าหากไม่เหนือบ่ากว่าแรง อยากให้แม่ช่วยชีวิตเธอ และบอกว่าเธอเป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่ง มีใจสู้ เพียงแต่ขาดโอกาสที่จะรักษาตัวเอง แม่กับเพื่อนคุยกันอยู่นาน และเมื่อแม่ได้เห็นเธอ แม่รู้สึกถึงความต้องชะตาและสงสาร ความคิดที่ว่า หมาข้างถนนยังมีคนเก็บไปเลี้ยง หรือไม่ก็ช่วยพามันไปรักษา เมื่อเห็นมันถูกรถชนนอนรอความตายอยู่ริมถนน แต่นี่เป็นคนทั้งคน แม่จึงคิดว่าควรที่จะช่วย เพราะแม่คิดว่าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของแม่ คุณกันสุภักดิ์ส่ายหน้าเบาๆ แม่ถามถึงครอบครัวของเธอ แม่จึงได้รู้จักเพื่อน ของแม่ แม่ไปพบพ่อแม่และญาติๆของเธอที่บ้าน ซึ่งดูแล้วฐานะก็ไม่ได้ยากจน แต่ก็คงไม่ถึงกับร่ำรวยนัก ก็ถือว่า มีฐานะ พอสมควร แต่สิ่งที่พวกเขาเอ่ยถึงวาวาด เมื่อแม่คุยเรื่อง ของเธอรู้ไหม คำพูดของพวกเขาว่ายังไง ชายหนุ่มนิ่งฟัง มองมารดาที่มีดวงตาร้าวราน พวกเขาบอกว่า พวกเขารักษามาเยอะแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีอะไรดีขึ้น พวกเขาไม่อยากให้วาวาดเป็นคนที่ทำลายฐานะของทางบ้าน หรือทำให้พวกเขาลำบากอีกต่อไป และคำพูดที่แม่สะเทือนใจที่สุดก็คือ พวกเขาบอกว่า ปล่อยให้เธอตายไปซะ จะได้หมดเวรหมดกรรม เพราะขืนอยู่ต่อ หรือรักษาเธอต่อไป จะทำให้ครอบครัวลำบาก พีระอึ้ง คิดดูสิ คนทั้งคน ลูกทั้งคน และเมื่อแม่บอกว่าจะขอเอาวาวาดมาอยู่ในความดูแล พวกเขารีบตอบตกลง และทิ้งคำพูดด้วยว่า จะเอาไปไหนก็ตามใจ พีระถอนหายใจเบาๆ ความคิดของเขาเริ่มจมดิ่งไปถึงวาวาด ถึงเรื่องที่เขาทำ และถึงเรื่องที่หล่อนปิดปากเงียบโดยไม่โวยวายหรือพูดอะไรกับการกระทำของเขา แม่เอาเธอมารักษา ซึ่งทางการแพทย์รับรองว่าจะหาย เพียงแต่ต้องใช้เงิน แม่บอกพวกเขาว่าเท่าไหร่เท่ากัน ขอให้เธอหาย ก็แบบว่าเงินถึง ยาถึง การรักษาของแพทย์ก็ถึง อาการของเธอจึงดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ทุกๆวันที่แม่ไปเยี่ยมเธอ เธอจะนอนน้ำตาไหลอยู่บนเตียง แต่เธอไม่มีอาการสะอื้นแม้แต่น้อย แต่แม่รู้ว่าภายในใจของเธอคงจะเจ็บปวดมาก มากจนแม่คิดว่าหากเป็นแม่ แม่คงจะรับไม่ไหว ไหนจะต้องต่อสู้กับความเจ็บป่วยแล้ว ต้องต่อสู้กับการที่ถูกครอบครัวทอดทิ้ง เมื่อเธอหาย สิ่งแรกที่วาวาทำรู้ไหมว่าอะไร อะไรเหรอครับแม่ เธอนั่งลงกราบเท้าแม่กับพ่อ น้ำตาของเธอไหลลงอาบแก้ม และแม่ปลอบเธอ พาเธอมาอยู่บ้าน เธอช่วยทำงานทุกอย่างในบ้าน กระทั่งแม่ให้เธอมาช่วยงานแม่ที่โรงแรม เธอก็ทำทุกอย่างที่เธอสามารถทำได้ และความสามารถของเธอมีมากมายเหลือเกิน แล้วที่สำคัญ เธอปฏิญาณตนว่าจะอยู่รับใช้แม่กับพ่อไปจนวันตาย คำพูดสุดท้ายของมารดาทำให้พีระรู้คำตอบอย่างกระจ่างแจ้งโดยที่ไม่กังขาใดๆอีก ที่วาวาดไม่โวยวาย ไม่เรียกร้อง ไม่ใช่กลัวความอับอายหรือต้องการทรัพย์สิน แต่วาวาดกลับยึดมั่นในความกตัญญู เธอไม่อยากทำให้พ่อแม่ของเขาเสียใจ ไม่อยากทำให้ทุกคนเสียชื่อ คุณพระให้ตายสิ นี่เขาทำอะไรลงไป พีระยอมรับว่าในตอนแรกเขาคิดเพียงจะเล่นๆ ไม่ได้คิดจริงจังกับวาวาด เขายอมรับว่าเขาต้องใจหล่อน แต่ไม่ถึงกับต้องแต่งงานด้วย แต่เมื่อเขาได้ครอบครองหล่อน ได้รู้จักหล่อน รู้ถึงความรู้สึกของหล่อน เขาเริ่มหวงแหน แต่ว่าสิ่งที่เขาทำ และหล่อนยังนิ่งเฉย ไม่มีการตอบโต้ใดๆ มันทำให้เขาสงสัย แต่บัดนี้เขาได้คำตอบกระจ่างแจ้งแล้ว การกระทำของเขาเหมือนการที่ฆ่าหล่อนทั้งเป็น หล่อนคงจมอยู่กับความทุกข์ใจมากมาย แต่ไม่คิดจะทำให้ผู้มีพระคุณเสียใจ วัวควายหมา ยังมีคนออกเงินไถ่ชีวิตมัน แม่ภูมิใจและดีใจที่ได้ช่วยชีวิตวาวาด และเธอก็ไม่ทำให้แม่ผิดหวัง หรือเสียใจแต่อย่างใด ความกตัญญูของเธอมีล้นหัวใจ คุณกันสุภักดิ์ถอนหายใจก่อนจะมองหน้าลูกชาย สีหน้าของนางเปลี่ยนเป็นดีใจขึ้นแทนความหมองเศร้าเมื่อครู่ ทีนี้ลูกจะว่ายังไง แม่ว่าดีผมก็ว่าดีครับ ไม่ได้สิ แม่ว่าดี แต่ถ้าหากบังคับใจลูก แม่เองก็คงไม่สบายใจ แม่อยากให้เป็นไปตามที่แม่ต้องการ แต่ถ้าตามต้องการของแม่ต้องเป็นความสมัครใจของลูกจริงๆ พีระนิ่งไปชั่วอึดใจ ก่อนจะกล่าวกับมารดาอย่างใช้คำพูดที่ระวัง แม่ครับ ผมยินดีจะแต่งงานกับวาวาด ผมยอมรับว่าผมชอบเธอ แต่ว่าจะเรียกรักหรือเปล่า ผมไม่สามารถจะตอบได้ในตอนนี้ ว่ามันเป็นความรักไหม แต่ว่าผมชอบเธอ และก็หวงแหนเธอ คุณกันสุภักดิ์ยิ้มอย่างดีใจ ความหวงแหนมันมาพร้อมกับความหึง และนั่นคือความรัก ใช่ สิ่งเหล่านี้มาจากความรักเสมอ แม่ดีใจ แม่ดีใจจริงๆ คุณกันสุภักดิ์บอกตัวเองว่า ไม่มีอะไรที่นางจะดีใจเท่านี้อีกแล้ว ความดีใจของนางทำให้คุณรณพัฒน์ผู้เป็นสามี ถึงกับเบิกตามองอย่างแปลกใจ ที่มารดาเดินยิ้มล่าเข้ามาหา สงสัยวันนี้จะถูกลอตเตอรี่ซะละกะมัง โอ๊ยคุณขา ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเสียอีก ขนาดนั้นเชียว ค่ะ ภรรยากระหยิ่มยิ้มย่อง ขึมอกขึมใจ อะไรกันล่ะคุณ ลูกชายเราสิคะ ตกลงจะแต่งงานแล้ว จริงรึ กับหนูวาวาดนี่นะรึ ใช่สิคะคุณ กับหนูวาวาด ภรรยาเล่าให้สามีฟัง ผู้เป็นสามีมีความยินดี แต่ก็อดคลางแคลงใจอยู่ไม่ได้จึงเอ่ยถาม แล้วคุณพูดกับหนูวาวาดหรือยัง ยังค่ะ นั่นไง สงสัยจะได้ดีใจเก้อละกะมังเรา ไม่มั้ง ก็ไม่น่ามีปัญหานี่คะคุณ ว่าได้เหรอคุณ เกิดหนูวาวาดไม่เล่นด้วยล่ะ จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เผลอๆเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วไปจากที่นี่ล่ะ จะว่ายังไง ไม่มั้งคะ อย่างหนูวาวาดไม่ทำอย่างนั้นแน่ๆ หนูวาวาดอะไรจะมีเหตุผลเสมอ เธอไม่เคยไม่มีเหตุผล ไม่ใช่ไม่พอใจก็เก็บเสื้อผ้าหนี แล้วเรื่องนี้ฉันมั่นใจว่าเธอไม่หนีแน่นอน ค่อยๆลองพูดก่อนดีมั้ง ค่อยมั่นใจ เด็กคนนั้นเป็นคนดีมาก ผมไม่อยากให้แกเสียใจอะไรอีก หากจะพูด ก็ต้องคิดหาคำพูดดีๆหน่อย แต่ผมขอร้องนะ อย่าได้เอาเรื่องบุญคุณเป็นสิ่งต่อรองเด็ดขาด เพราะเท่าที่หนูวาวาดช่วยเรานี้มันก็มากพออยู่แล้วล่ะ พิศวาสรักซาตานตอนที่ 4 ได้จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อรับชม นิยายเสียงในตอนต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ